ใช้สวิตช์สองตัวควบคุมชุดด้านหน้าแล้วก็ชุดด้านหลังลักษณะของหลอดไฟก็จะเป็นประมาณนี้ รุ่นนี้คือบีบแล้วก็เสียบสายเข้าไปได้เลยนะสายสวิตช์จะอยู่บล็อกบนนะครับสวิตช์จะอยู่ด้านบนแล้วก็บล็อกด้านล่างจะเป็นเต้ารับไฟฟ้าอ่าตรงนี้มันจะมีสัญลักษณ์บอกไว้อยู่แล้ว L คือ line line คือสายที่มีไฟสาเหตุที่ผมไม่ใช้ Y nut นะครับ Y nut จุดต่อมันจะสั้นประมาณนี้แต่ตรงนี้คือจุดต่อสังเกตว่ามันจะยาวนะครับเพราะว่าตรงนี้ผมมั่นใจมากกว่านะครับเป็นความเห็นส่วนตัวนะ สวัสดีครับพบกับผมสองสิงห์ Modify วันนี้ผมจะมาแชร์ประสบการณ์แนะนำวิธีการติดตั้งระบบไฟฟ้าภายในโรงรถตรงนี้นะครับซึ่งโรงรถตรงนี้ก็ เพิ่งสร้างขึ้นมาใหม่แต่ว่ายังไม่มีระบบไฟนั่นเองก็จะติดตั้งหลอดไฟประมาณแปดหลอดแล้วก็เต้ารับไฟฟ้าเพื่อใช้งาน เพื่อใช้งานเสียบอุปกรณ์ต่างๆด้วยนะครับ พื้นที่ในโรงรถก็ประมาณเก้าคูณเก้าเมตรเดี๋ยวเราไปดูพื้นที่จริงแล้วก็อุปกรณ์ในการที่ใช้ในการติดตั้งเลยครับผมลักษณะโครงสร้างก็จะเป็นโครงเหล็กทั้งหมดเลยนะเพราะฉะนั้นเราก็จะติดตั้งในระบบท่อนะครับท่อที่ผมซื้อมาก็เป็นท่อสีขาวนะหลอดไฟนะครับก็จะแบ่งเป็นสองโซนก็คือว่าด้านหน้าตรงนี้นะแถบตรงนี้เลยนะครับ ติดตั้งบนตัวจันทันเนี่ยเว้นสลับสลับฟันปลากันนะครับสี่หลอด นะครับโซนด้านหลังอีกสี่หลอดนี่ตอนนี้ผมก็ติดไอ้หลอดโซลาร์เซลล์ไว้ก่อนนะครับสองหลอดนะเพื่อแสงสว่างในตอนกลางคืน ประมาณนี้เลยนะครับก็ตำแหน่งสวิตช์ก็น่าจะอยู่ตรงนี้ นะครับสวิตช์สองตัวนะควบคุม หลอดไฟสี่หลอดด้านหลังแล้วก็ สี่หลอดด้านหน้าด้วยครับมีเต้ารับไฟฟ้าด้วยแล้วก็ตรงจุดโน้นอาจจะเป็น จุดเต้ารับไฟฟ้านะครับ ลงเสาโน้นแล้วก็ในห้องน้ำสำหรับอุปกรณ์นะก็จะมีสายไฟนะครับสายไฟคือเป็นสีน้ำตาลกับสีน้ำเงินนะสีน้ำตาลนี่ใช้เป็นสายลายสีน้ำเงินคือใช้เป็นสายนิวตันนะครับแล้วก็สายสีเขียว เป็นสาย ground นั่นเองตรงนี้สายของหลอดไฟนะครับเป็นเบอร์ หนึ่งจุดห้า ครับสอง สอง สองขดนะแล้วก็ line neutral ground ครับน้ำตาลน้ำเงินแล้วก็เขียวคาดเหลืองนะครับนี่เบอร์ สองจุดห้า ครับเป็นสายไฟ main ของเต้ารับไฟฟ้าครับ ส่วนสายสีเขียวตรงนี้นะครับเป็นขนาดเบอร์ หนึ่งจุดห้า สำหรับสาย ground ของหลอดไฟนั่นเองนะครับนี่ ก็ประมาณนี้ นี่อันนี้ก็เป็น เต้ารับไฟฟ้าของ Panasonic นะครับแล้วก็สวิตช์ทางเดียวนี่นะ บวกกับชุดหน้ากาก นะครับนี่ชุดหน้ากากสวิตช์แล้วก็บล็อกลอยสองคูณสี่ connector connector สำหรับเดินท่อนะครับก็มีกล่องต่อสายนี่นะครับ นะ กล่องต่อสาย เอ่อ นี่นี่คือ connector ครับ สำหรับ เดินท่อนะครับนี่ connector แล้วก็ ทีนี้เรามาดูโคมไฟครับ โคมหลอดไฟกับผมใช้เป็นโคมแบบนี้นี่นะครับ ถ้าตามรูปตรงนี้คือเป็นโคมขนาดสี่นิ้วครับสีดำสำหรับโคมตัวนี้นะครับอ่าโคมมันเป็นโลหะเป็นเหล็กนะ เขาก็จะมี สายไฟตัว connector นะครับมีสามขั้วอยู่แล้วนะซึ่งจะมีสาย ground ด้วยซึ่งเป็นข้อดีเลยนะเพราะว่า หลอดไฟ ที่มีโครงสร้างเป็นโลหะแล้วก็ติดตั้งอยู่บนโครงสร้างอาคารที่มันเป็นโลหะ อย่างเช่นเป็นเหล็กเนี่ยนะครับ จะต้องต่อสาย ground ด้วยนะครับซึ่งตรงนี้ก็ พอดีเลยนะครับถือว่าโอเคเลยนี่ลักษณะก็จะประมาณนี้เดี๋ยวเราก็ใส่หลอด แอล อี ดี แบบกลมไปนะครับนี่ สำหรับหลอดไฟสำหรับท่อนี่ผมเลือกใช้ท่อขนาดสี่หุนนะครับเป็นท่อสีขาวซึ่งท่อสีท่อสีขาวเนี่ยจะมีความยาวที่สามเมตรนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆเนี่ยเราก็จะใช้เป็นสีขาวทั้งหมดเลยนะครับหรือใครจะใช้ท่อสีเหลืองก็ได้นะครับแต่สีขาวนี่คือผมคิดว่ามันน่าจะสวยกว่า นะครับโอเคครับผมก่อนที่เราจะทำการติดตั้งเนี่ยเราจะต้องวาดแบบคร่าวๆกันก่อนนะครับว่าจะติดตั้งในลักษณะไหนนะอันนี้คืออันนี้ห้องน้ำนะครับแล้วก็ตรงนี้ด้านข้างที่เราอยู่ตรงจุดนี้นะนะครับลักษณะของหลอดไฟนะผมก็จะติดสี่หลอดนะครับนี่หนึ่งหลอดสองหลอดสามหลอดสี่หลอดนะครับนี่ด้านหน้า สี่หลอดเหมือนกันนะครับซึ่งตรงนี้ก็จะจ้ำกันทั้งหมดเลยลักษณะการเดินก็คือว่าอันนี้คือสวิตช์นะครับตำแหน่งเสากลางนี่นะครับ นี่นะ เสากลาง เสากลางคือตำแหน่งนี้นะครับนี่ก็ผมก็จะเดินมาในลักษณะนี้นะ นี่ มีกล่องต่อสายแยกมานะครับทีละหลอด สี่หลอดอันนี้คือสวิตช์ หนึ่งตัวนะครับควบคุมสี่หลอดด้านหน้านะครับแล้วก็อีกสวิตช์อีกตัวนึงก็เดินเป็นสองชุดนั่นเองนี่ นี่ เห็นไหมก็คือใช้สวิตช์สองตัวควบคุมชุดด้านหน้าแล้วก็ชุดด้านหลังลักษณะของหลอดไฟก็จะเป็นประมาณนี้แล้วก็จะติดตั้งเต้ารับไฟฟ้าตรงนี้นะครับนี่ปลั๊กนะตำแหน่งเสากลางด้านหลังตรงโน้น นะครับตรงที่ลำโพงตรงนั้นแหละ นะครับเต้ารับไฟฟ้า ตำแหน่งนี้แล้วก็ตรงนี้ หลอดไฟในในห้องน้ำนะครับนี่ ก็มีหลอดไฟตรงนี้ตรงนี้อาจจะติด ปลั๊กไว้เสาด้านหน้าอีกหนึ่งจุดนะครับก็ดูก่อนนะตรงนี้ก็คือเอ่ออาจจะไม่ติดก็ตั้งก็ได้เดี๋ยวดูก่อนนะครับถ้าดูจากมุมนี้นะครับตรงนี้เสากลางนะจากในชุดด้านหลังอันนี้ชุดด้านหน้าสี่หลอดนะครับ ถ้าเทียบกันก็คือตามนี้เลยลักษณะก็จะประมาณนี้นะครับเสากลางเนี่ยนะครับอันนี้คือเสากลางนะครับนี่คือตำแหน่งนี้นั่นเอง นะพื้นที่จริงก็จะประมาณนี้ครับเครื่องมือที่ใช้ก็คือสว่านไร้สายนะครับ แล้วแต่เลยนะรุ่นไหนก็ได้ที่เรามี ก็จะใช้ตะปูเกลียวปลายสว่านนะครับขนาดหนึ่งนิ้วครับผมนี่ เราสามารถขันเจาะได้เลยนะไม่ต้องมีการเจาะรูนำนะครับก็ใส่กระเป๋าเครื่องมือไว้จะได้สะดวกในการใช้งานแล้วก็เตรียมไปเลยนะครับอันนี้เป็นแคมก้ามปูนนะครับขนาดสี่หุนนี่เตรียมเข้าไปเลยครับ ตอนแรกก็จะอยู่ประมาณนี้ตรงกลางระหว่าง ช่วงเสาตรงนี้นะครับเราจะติดตั้งตรงบนตัวจันทันตรงนี้เลยนะตำแหน่งโคมก็อยู่ประมาณนี้นะครับเราก็กะระยะเอาตามความเหมาะสมครับผมสำหรับ การยึดแคมนะไม่ได้ฟิกตายตัวอะไรนะครับผม สามตัวนะสำหรับตำแหน่งนี้ ครับผมก็ตอนนี้ติดตั้งนะยึดแคมก้ามปูเข้ากับโครงเหล็ก เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทุกตัวละ นี่ หลอดไฟนะลงตรงเสา นี่ครับ โอเคขั้นตอนต่อไปก็คือว่าเดี๋ยวเราจะติดตั้งท่อนะครับดัดท่อแล้วก็ ติดตั้งตามแคมก้ามปูที่เรายึดบนโครงเลยนะครับผมจะประกอบตัว connector เข้ากับกล่องต่อสายตรงนี้นะนี่ ตรงนี้คือเราไม่ต้องใช้ดอก hole saw หรือว่าใช้สว่านในการเจาะแล้วนะครับเขาทำรูมาให้เรียบร้อยเพื่อความสะดวกในการติดตั้งใช้งานครับ แล้วก็เจาะเลยนะครับส่วนตำแหน่งนี้ก็ขึ้นอยู่กับความเหมาะสมตามหน้างานนะ connector ก็จะเป็นเกลียวแบบนี้นะ หมุนออกครับอันนี้เป็น connector สี่หุนครับ ประกอบเข้าไปได้เลยนี่ ลักษณะแบบนี้ประกอบกี่ตัวนะขึ้นอยู่กับหน้างานนั่นเองมันมี connector หลายยี่ห้อนะครับเลือกให้ดีนะครับคือเลือกของดีหน่อยนะตาช้างหรือ เอส ซี จี ก็ได้หรือดูรุ่นที่มันแข็งๆนะครับอ่าแบบนี้ก็ได้นี่คือเห็นไหมนี่คือยาว นี่ ก็ รุ่นยาวก็มีนะครับแต่ว่าตัวนี้บางทีมันก็อาจจะทำให้ติดตั้งเกะกะนะครับในการติดตั้งก็ได้นะครับ ก็เลือกตามความเหมาะสมบางรุ่นนี่คือราคาถูกกว่าแต่ว่ามันอ่อนนะครับเกลียวตรงนี้มันชอบหลุด ครับผมก็ตรงนี้มันจะเป็นจุดแยกนะครับไปยังหลอดไฟชุดด้านหน้า นะครับตรงนี้แล้วก็ หลอดไฟชุดด้านหลังนี่ เพราะฉะนั้นกล่องแยกสายของผมผมจะติดตั้งในลักษณะนี้นะครับ ก็คือตรงนี้แยกออกไปหลอดไฟชุดด้านหน้า แล้วก็ตรงนี้ แยกออกไปหลอดไฟชุดด้านหลังนะครับส่วน connector สองตัวตรงนี้นะครับ หน้าที่ดอกด้านล่างเนี่ยก็เป็นสายไฟเข้าแล้วก็จ้ำไปยังชุดด้านหน้าตรงโน้นนะครับเห็นไหมก็จะมี จุด connector นะครับสี่ตัวนั่นเองตามนี้เลย ครับตามแนวเลยนะครับ ตรงนี้เป็นช่วงสุดท้ายนะครับช่วงสุดท้ายตรงนี้คือมันจะไม่มี ช่วงต่อไปยังหลอดไฟ ชุดโน้นนะในชุดสุดท้ายก็คือว่าจะมี connector อยู่สามตัวนะครับก็แยกไปชุดด้านหลังแล้วก็ชุดด้านหน้าแล้วก็เป็นชุดสายไฟเข้าเพราะฉะนั้นจึงมี connector สามตัวครับนี่ ยึดติดตั้งเลยครับ กล่องแยกสายเรียบร้อยครับเดี๋ยวเราเริ่มเดินท่อได้เลยครับผมขั้นตอนต่อไปก็จะนำท่อขึ้นไปติดตั้งด้านบนนะครับทีนี้เราก็ใช้ตลับเมตรนะครับวัดความยาวของท่อก่อนนะครับเนี่ยจากนี้มาคือหนึ่งร้อยเก้าสิบหรืออาจจะนำท่อขึ้นมาติดตั้งแล้วก็ตัดด้านบนไปเลย ก็สามารถทำได้ขึ้นอยู่กับท่านผู้ชมเลยนะว่าจะ เลือกวิธีการไหนท่อนะครับสวมเข้าไปกับตัว connector เลยเนี่ย หมุนเข้า ก็เผื่อข้อต่อตรงไว้ด้วยนะข้อต่อตรงมันก็จะยื่นยาวมาอีกหน่อยนึงนะครับประมาณนี้ผมก็ ตัดเลย เห็นไหม เรียบร้อยครับ ครับผมตอนนี้ก็ได้ทำการติดตั้งท่อดัดท่อไปตามจุดต่างๆเรียบร้อยหมดแล้วนะครับครบทุกจุดแล้วขั้นตอนต่อไปก็คือจะทำการร้อยสายเลยนะครับนี่แต่เรามาดูระบบท่อกันก่อน ลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้ ด้านบนก็จะมีกล่องต่อสายแยก นะครับเข้าไปแล้วก็แยกนะหน้าหน้าหลัง เนี่ยหนึ่งชุด เนี่ยชุดนี้ชุดที่สองครับ ลักษณะการดัดท่อเหมือนกันเลยนะครับสามเนี่ย แล้วก็อันนี้เป็นชุดที่สี่นะครับแล้วก็ด้านบนตรงนี้ก็จะมีกล่องแยกสาย นี่นะครับก็ตรงนี้มายังกล่องแยกสายต่อยัง จุดนี้นะครับเป็นจุดสวิตช์แล้วก็เตารับไฟฟ้าด้วย นะครับเดินท่อมาด้านหน้าด้วย ตรงนี้ ก็จะมีเต้ารับไฟฟ้าตรงนี้ก็จะใส่บล็อกกันน้ำนะครับ เพราะอยู่เสาด้านหน้ามีโอกาสที่ฝนอาจจะสาดใส่ได้ นี่ ประมาณนี้นะ ทีนี้ก็ สายไฟนะครับสายไฟก็เป็นเบอร์ หนึ่งจุดห้า นะครับนี่สายสีฟ้าผมใช้ของ ยาสกินะ วันนี้นะครับ กับ บี ซี ซี บางกอกเคเบิลก็สายสีน้ำตาลเบอร์ หนึ่งจุดห้า เช่นกันนี่นะเป็นสายหลอดนะครับผมแล้วก็สายสีเขียวตรงนี้ก็เป็นเบอร์ หนึ่งจุดห้า สาย ground ครับสาย ground ของหลอดไฟครับผมจะติดตั้งหรือไม่ติดตั้งสาย ground ตรงนี้ก็ได้นะสำหรับหลอดไฟแต่ว่าคือถ้าตามมาตรฐานคือหลอดไฟที่ตัว body มันเป็นโลหะแล้วก็ติดตั้งอยู่บนโครงสร้างที่เป็นโลหะเหมือนโรงรถของเราตรงนี้นะครับจะต้องติดตั้งสาย ground ด้วยนี่ผมก็สายสีเขียวนะสาย ground โอเคครับก็คลี่สายเลย ตรงนี้ต้องใช้ฟิเทปด้วยนะ นะครับ ใช้ฟิเทปดึงจากตรงโน้นมานะครับสอดเข้าไป เนี่ย โผล่ไปที่กล่องต่อสายแล้วครับผม นี่ครับก็ฟีเทปปลายฟีเทปตรงนี้มันจะโผล่มาแบบนี้แล้วนะ เราก็นำสายไฟนะครับซึ่งหนึ่งหลอดก็จะใช้สายไฟสามเส้นก็คือลาย neutral ground สีน้ำตาลสีฟ้าแล้วก็สีเขียวตรงนี้ สายทั้งหมดเป็นเบอร์ หนึ่งจุดห้า หมดเลยนะครับมัดใช้ที่เป็นสายพันตรงปลายสายตรงนี้นะครับเพื่อดึงให้มันโผล่ไป ตรงโน้นนะครับตำแหน่งหลอดไฟนั่นเองถ้าเป็นท่อทางตรงเราก็สามารถสอดสายตรงนี้เข้าไปได้เลยนะคือใส่ฟิเทปไว้เผื่อมันไปติดถ้าท่อมันยาวเราต้องใช้ฟิเทปช่วยดึงครับเนี่ยสอดเข้าไป บางทีสายมันอ่อนนะครับถ้าไม่มีฟิเทปมันอ่ะโผล่แล้วนะครับนี่นะครับก็ โผล่มาแล้วเราก็ ดึงเผื่อ สายไว้ ให้มันพอดีนะครับหลอดไฟก็ประมาณนี้โอเคละ ครับก็ตอนนี้คือร่อนสายสามเส้นนะสายเบอร์ สองจุดห้า ทั้งหมดเลยลาย neutral ground สีน้ำตาลสีฟ้าแล้วก็สีเขียวนะครับผม ต้องทีละท่อนนะครับเพราะว่ามันมีจุดโค้ง ถ้าดึงยาวเลยมันจะไม่ได้นะครับมันจะทำให้ดึงสายยาก ครับผมเมื่อเราเดินสายไฟร้อยท่อทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะติดตั้งโคมไฟเลยครับผมเดี๋ยวเรามาดูโคมไฟนะโคมที่เราจะติดตั้งนะครับก็เป็น โครงสร้างจะเป็นทรงกระบอกกลมๆแบบนี้นะครับตรงนี้คือเป็นตัวยึดกับตัวเพดานหรือว่ายึดอยู่กับโครงสร้างนั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้ก็ใส่หลอด แอล อี ดี ได้เลยนะครับกี่วัตต์ก็ขึ้นอยู่กับท่านผู้ชมเลยนะก็สำหรับตรงนี้คือมันจะมี connector สำหรับขั้วต่อสายนะครับรุ่นนี้คือบีบแล้วก็เสียบสายเข้าไปได้เลยนะก็จะมีคู่ด้านข้างก็คือสายลายตรงนี้คือ neutral นะครับแล้วก็ตรงกลางคือสาย ground นั่นเองแบบนี้นะ โอเคครับก็เดี๋ยวเอาขึ้นไปยึด ในตำแหน่งด้านบน หลังคาเลยครับผมตัวสะท้อนแสงนะให้เราถอดออกได้เลยนะครับตัวนี้เป็นเป็นแค่สวมไว้เฉยๆนะนี่ลักษณะแบบนี้นะมันจะมีน็อตแบบนี้ ให้เราทำการติดตั้งตรงน็อตตรงนี้นะครับนี่มันจะมีน็อตล็อกแบบนี้มันเป็นตัวยึดก่อนนะครับนี่ ยึดเข้าไปคือเราจะเอาตัวนี้ไปยึดติด กับโคมเพดานด้านบนก่อนจากนั้นนะครับเราก็จะเอาโคมตัวเนี้ย เมื่อตัวนี้ยึดติดด้านบนแล้วนะครับก็เอาโคมตัวนี้สอดเข้าไปแบบนี้ แบบนี้นะครับนี่แล้วเราก็เอาน็อตตรงนี้เนี่ย มาขันเข้าอีกทีนะครับสังเกตนะนี่ล็อกเข้าด้านในผมคิดว่าตรงนี้มันจะยากนะครับเพราะว่านี่ตรงนี้ต้องใช้ประแจนะครับในการเข้าไปหมุนน็อตตรงนี้ให้แน่นนะครับแล้วก็อีกอย่างตรงนี้อาจจะไม่แน่นนะครับมันระยะตรงนี้อาจจะไม่ได้ด้วยมันก็คืออ่าแล้วแต่ท่านผู้ชมเลยนะแต่สำหรับผมคือยิงสกรูยึดไปเลยนะครับ สะดวกกว่านะครับจบเลยนะโอเค ก็ใช้วิธีนี้ครับเริ่มเลย เห็นครับก็เนี่ยจำเข้าเลยนะตรงนี้มัน mark ไว้ด้วยนะ line neutral ground ฝั่งซ้ายคือสายลายตรงกลางคือสาย ground ตรงนี้คือ neutral นะครับเพราะฉะนั้นก็จำเข้าไปเลย นี่ทำนี้เลย เสียบเข้าไปอย่างเดียวนะครับมันเป็น connector แบบสปริงล็อกอัตโนมัตินะครับนี่นะเสียบเข้าไปเลยนี่เรียบร้อย ลายครับ neutral ด้านข้างนะครับ สีฟ้า ground นี่ เสียบเข้าไป นะครับเห็นไหมเสร็จเรียบร้อยในการต่อจ้ำสายไฟตรงนี้นะถ้ามันยาวเกินไปเราสามารถตัดได้นะไม่ให้มันเกะกะนะครับผมทีนี้นะครับเมื่อเราต่อจ้ำสายสายไฟตรงนี้สังเกตว่าผมจะม้วนตรงนี้หน่อยนะเพื่อให้มันเข้าสายแล้วก็เก็บสายได้ง่ายนะครับผู้ผมใช้ขนาดสองนิ้วนะครับเพราะว่ามันมีขอบด้วยนะครับเห็นไหมแนวที่จะยิงสกรูก็ขึ้นอยู่กับท่านผู้ชมเลยนะเอาให้กึ่งกลางก็แล้วกันนะครับผมก็ยิงตัวนี้กับตัวนี้นะนี่ โอเคเห็นไหมครับก็ผมยึดยิงสกรูไว้สองตัวนะครับในตำแหน่งกึ่งกลางนั่นแหละ ลักษณะก็จะประมาณนี้ครับแน่นเลยนะประมาณนี้ทีนี้ก็เอาตัวจานสะท้อนแสงของโคมนะครับใส่เข้าไปเลยนะ นี่เสียบเข้าไปเท่านั้นเอง ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยซึ่งสำหรับการติดตั้งโคมตัวนี้นะเราสามารถยิงสกรูไปก่อนก็ได้แล้วเรามาใส่ จ้ำสายทีหลังก็ได้นะครับขึ้นอยู่กับความสะดวกเลยนะหรือจะจ้ำสายเหมือนโคมแรกก่อนก็ได้นะครับตามความสะดวกได้เลยนะ ครับผมสำหรับการติดตั้งหลอดไฟนะโคมไฟตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ขั้นตอนต่อไปก็เดี๋ยวไปต่อจัมป์สวิตช์ที่ตรง เสาตรงนู้นเลยครับผม ก็มาถึงจุดนี้แล้วนะ เราเริ่มทำการติดตั้งเลยนะครับตรงนี้เป็นบล็อกลอยสองคูณสี่นะนี่นะครับแล้วก็ เจาะรูใส่ connector ตรงนี้เข้าไปนะครับโดยการ ใช้ดอก hole saw นะใช้สว่านเจาะเบอร์ยี่สิบเจ็ดนะครับดอก hole saw เนี่ย จะสามารถใส่ connector ไม่ว่าจะเป็นสี่หุ่นหรือหกหุ่นได้เลยนะครับตรงนี้ก็แบบนี้นะครับผมจะใช้สองบล็อกนะสอดสายเข้ามาได้เลยครับ สายสามเส้นตรงนี้นะครับเป็นสายของเต้ารับไฟฟ้านะครับลาย neutral ground เป็นเบอร์ สองจุดห้า ทั้งหมดเลยส่วนตรงนี้เป็นเบอร์ หนึ่งจุดห้า สายสีน้ำตาลตรงนี้นะครับซึ่งตรงนี้ก็ ผมจะใช้ เต้ารับไฟฟ้าจะอยู่บล็อกล่างนะจะมีสองบล็อกนั่นเองอ่ะ นะประมาณนี้นะ สายสวิตช์จะอยู่บล็อกบนนะครับสวิตช์จะอยู่ด้านบนแล้วก็บล็อกด้านล่างจะเป็นเต้ารับไฟฟ้าโอเคนะครับเราก็นี่ ดันเข้าไปเลยนะครับเสียบ connector เข้ากับท่อไปเลยแบบนี้ขันสกรูเลยนะครับใช้สกรูปลายสว่านแบบนี้ ลองแหวนที่แปะหนึ่งตัวนะครับ ทีนี้ก็นำเศษสายไฟหนึ่งเส้นนะเพื่อจ้ำ จาก จ้ำไฟจากสายลายด้านล่างนะครับมาหนึ่งเส้นนะต่อนี่นะครับ นี่สำหรับขึ้นมายังจุดสวิตช์นั่นเองประมาณนี้ ทีนี้ก็ นำบล็อกอีกตัวนึงครับอีกอีกอีกอันหนึ่งนะ นะครับติดตั้งไว้ด้านล่างเลยนะ บางคนถามว่าทำไมถึงไม่ใช้บล็อกสี่คูณสี่คือบล็อกสี่คูณสี่เนี่ยหน้ากากมัน เอ่อเวลาปิดไปนะครับมันปิดไม่ค่อยสนิทผมก็เลยชอบแบบนี้มากกว่า นะครับติดตั้งสองบล็อกแยกไปเลยเวลา maintenance แก้ไขอะไรมันง่ายนะครับ ทีนี้ก็ ตรงนี้มีสวิตช์สองตัวนะครับเป็นสวิตช์ทางเดียวนะนี่เสียบเข้ากับหน้ากากแบบนี้ลักษณะแบบนี้ทีนี้ก็จ้ำนะครับจ้ำระหว่างสวิตช์ทั้งสองตัวนี้เข้าด้วยกันนะครับนี่นะทีนี้ เราก็เริ่มเลยนะครับอันนี้เป็นสาย main ที่จ้ำมาจากเต้ารับไฟฟ้าด้านล่างนะครับเป็นสำหรับสวิตช์นะทีนี้ก็เสียบเข้าไปเลยนะแบบนี้ครับผมอันนี้เป็นล็อกอัตโนมัตินะ นี่นะครับเสียบเข้าไปเลยมันล็อกอัตโนมัติอยู่แล้วนี่เสียบเข้าไปปุ๊บถ้าเราเสียบผิด ต้องการที่จะดึงออกนะตรงนี้มันดึงไม่ออกนะให้ใช้ไขควงแบนนะครับเสียบเข้าไปในร่องตรงนี้ เสียบเข้าไปแล้วก็ดันหน่อยนึงนะครับเห็นนะแล้วก็ใช้มือดึงออกมา เห็นไหมมันก็จะปลดล็อกแล้วสามารถถอดสายได้นั่นเองนะครับก็เสียบเข้าไปเลย นี่เรียบร้อยครับล็อกอัตโนมัติทีนี้นะครับก็สวิตช์สำหรับสายสวิตช์ตรงนี้นะครับตรงนี้สังเกตเห็นไหมตรงนี้ผม mark สีแดงไว้ก็คือสวิตช์ เอส หนึ่ง ก็คือหลอดไฟชุดด้านหน้าทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับเราเลยนะครับว่าจะให้สวิตช์ตัวไหน นะครับควบคุมหลอดไฟชุดด้านหน้าหรือด้านหลังแล้วแต่เลยนะครับผมก็เอาสวิตช์ตัวด้านซ้ายนะเป็น เอส หนึ่ง ก็คือควบคุมหลอดไฟชุดด้านหน้าเสียบเข้าไปเลยครับช่องไหนก็ได้นะรูนี้ถึงกันนะเป็นจุดเดียวกันนั่นเอง ครับเสียบเข้าไปเลยนี่โอเคนะครับตรงนี้ก็เสียบเข้าไปเลย นะ นี่รูไหนก็ได้ เท่านี้ครับการต่อจ้ำสวิตช์เสร็จเรียบร้อยประกอบเข้าไป นะครับแบบนี้จากนั้นก็ขันสกรูล็อกได้เลยครับ เรียบร้อยนะครับสำหรับสวิตช์ นี่ทีนี้ก็มาถึงบล็อกด้านล่างบล็อกด้านล่างก็จะเป็นเต้ารับไฟฟ้านะครับ สายไฟก็จะมีสี่เส้นแบบนี้นะแล้วก็ตัดสายให้ความยาวมันพอดีไม่ต้องให้ยาวมากนะครับในบล็อกนะ อ่าประมาณนี้ โอเคนะครับ ปอกสายประมาณหนึ่งเซนครับผม ทีนี้ก็นำเต้ารับไฟฟ้ามาเลยนี่เต้ารับไฟฟ้าเป็นปลั๊กกาวคู่นั่นเองนะครับเป็นของ พานาโซนิค นี่เสียบเข้าไปเลยนะตามตำแหน่งครับ อ่าตรงนี้มันจะมีสัญลักษณ์บอกไว้อยู่แล้ว L คือ line line คือสายที่มีไฟนี่ตรงสัญลักษณ์ ground นะตรงกลางตรงนี้คือสาย N N คือ neutral นะครับโอเคนะก็เสียบเข้าไปเลยนะสีน้ำตาล นะครับสีน้ำตาลตรงนี้คืออ่าเป็นสายเบอร์ สองจุดห้า ครับสำหรับเต้ารับไฟฟ้าเสียบเข้าไปเลยนี่แบบนี้ รูไหนก็ได้นะครับตรงนี้คือจุดเดียวกันครับผมเสียบตรงนี้เข้าไปนะครับ นี่ก็สาย ground ครับตรงกลาง รูไหนก็ได้เช่นกัน นี่ ล็อกอัตโนมัติเหมือนกันนะ นะครับก็ neutral คือรูด้านล่างนี่แบบนี้เสียบเข้าไป ทีนี้ก็ยังมีสายอีกเส้นหนึ่งก็คือสายเบอร์ หนึ่งจุดห้า จะจ้ำจากสายลายตำแหน่งลายตรงนี้ขึ้นไปยัง จ่ายให้สวิตช์ชุดสวิตช์ด้านบนนั่นเอง แล้วก็จ้ำเข้าไปตรงนี้เสียบเข้าไปเลยครับ โอเคเรียบร้อยครับเห็นไหมไม่ยากเลยตรงนี้ ทีนี้ก็ ครับประกบแล้วก็ประกอบ หน้ากากเข้าไปได้เลย นี่ ขันสกรูล็อกเลยครับ เรียบร้อยครับทีนี้ก็ประกอบหน้ากากเลยนะหน้ากากตัวนี้เป็นหน้ากากสองช่องครับก็ประกอบเข้าไปเลยดันเข้าไปเท่านั้นเองนี่เข้าล็อกแล้วนะครับประมาณนี้นี่ก็เป็นหน้ากากสามช่องครับนี่หน้ากากคือใช้ common กันได้หมดนะครับนี่ถ้าเรามีสวิตช์สามตัวแล้วก็เอาหน้ากากตัวนี้มาใส่ได้เลยนี่เห็นไหมนี่อันนี้เป็นหน้ากากสองช่องครับผม เสียบเข้าไปตรงนี้เป็นหน้ากากสามช่องก็คือต้อนรับ กาวคู่ปลั๊กกาวคู่เสียบเข้าไป ประมาณนี้ครับเรียบร้อยละนี่พร้อมใช้งานเลยทีนี้บางคนก็ถามว่า สำหรับกล่องต่อสายจุดจ้ำสายตรงบล็อกตรงนี้จ้ำอย่างไรนะครับเดี๋ยวขึ้นไปดูกันก่อนนะนี่ อันนี้มันเป็นบล็อกสุดท้ายครับก็สายสังเกตว่าสายนี้สีน้ำตาลเนี่ยเบอร์ หนึ่งจุดห้า นะครับมีสองเส้นแยกไปชุดด้านหลังแล้วก็ชุดด้านหน้าแล้วก็สาย ground แล้วก็ neutral จ้ำถึงกันเห็นไหมครับ ตรงนี้ก็ไม่ได้มีอะไรนะครับ neutral จ้ำ common กันไปนะครับนี่ปิดฝาไว้ก่อน โอเค เดี๋ยวไปดูบล็อกนู้นครับผม ก็อันนี้เป็นบล็อกที่สองนะครับ สายสีน้ำตาลนะครับ จะมีจุดจ้ำอยู่สาม สามเส้น ก็คือไฟที่จ่ายมาเส้นนี้นะครับ จากสวิตช์มาหนึ่งเส้น แล้วก็ จ้ำไปยังหลอดไฟนะครับ ชุดด้านหน้านี่เห็นไหมครับ แล้วก็จ้ำไปยัง กล่องต่อสาย ชุดโน้นนะครับ ก็คือไปหลอดที่สามและหลอดที่สี่นั่นเอง จะมีสองชุดครับนี่อันนี้คือที่ที่ mark ไว้นั่นเอง สายสีแดงนะครับ mark ไว้ก็คือเป็นชุดด้านหน้า สายที่ไม่ได้ mark ไว้ก็คือเป็นชุดด้านหลังนั่นเอง ก็จะมี สองชุดนะครับ ส่วนสาย neutral นะครับ สาย neutral นี่มันจะมีสี่เส้น ตรงนี้ผมจ้ำแต่ว่าผมลืมไปหนึ่งเส้นก็เลยมาต่อ จ้ำในลักษณะนี้อยู่นะครับ เห็นไหมฝากไว้ตรงนี้หนึ่งเส้น ตรงนี้ก็คือมีสามเส้น ตรงนี้ทำการบิดหางเปียจ้ำในลักษณะนี้ไปเลยนี่ นะครับ ส่วนสาย ground นี่ สาย ground ผมจ้ำในลักษณะนี้เพราะว่า สายสีเขียวคาดเหลืองเนี่ยมันเป็นเบอร์ สองจุดห้า นะครับ จ้ำมาจากกล่องต่อสายเป็นสาย main ของสาย ground ตรงจุดนี้นะ สาย ground ของหลอดไฟก็จะมีสองเส้นนี่เป็นของหลอดไฟนะสองเส้น ผมก็จะจ้ำเป็น ในลักษณะนี้พันบนสายเบอร์ สองจุดห้า นะครับ ในลักษณะนี้อยู่ สาเหตุที่ผมไม่ใช้ wire nut นะครับ wire nut จุดต่อมันจะสั้นประมาณนี้ แต่ตรงนี้คือจุดต่อสังเกตว่ามันจะยาวนะครับ เพราะว่าตรงนี้ผมมั่นใจมากกว่านะครับ โอเค ประมาณนี้ครับผมเป็นความเห็นส่วนตัวนะครับผมสำหรับการติดตั้งหลอดไฟในโรงรถตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ ทั้งหมด แปด หลอดนั่นเอง สำหรับคลิปนี้ก็เป็นเกร็ดความรู้เป็นแนวทางเบื้องต้นสำหรับท่านผู้ชมทุกคน ใครมีข้อสงสัยตรงจุดไหนสามารถสอบถามเข้ามาใต้คลิปได้เลยยินดีตอบทุกคำถาม วันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับการรับชม ใครชื่นชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามสองสิงห์ Modify เพื่อรับชมสาระดีๆในคลิปต่อไป อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ แจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆนั่นเอง วันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ